สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับเรากันแล้วนะคะ ในช่องโฮลาซบีทีวันนี้ก็จะมาสอนทำ quest EP ที่ 7 วันที่ 7 แล้วนะคะ ทุกๆคน โอเคนะคะ แล้วก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะงั้นไปดูกันเลย กดเสร็จแล้วใช่ไหมไปดูกันเลยนะคะ กดดูต่อได้เลยนะ เสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะเนาะนั้นๆนี่นะคะ ก็มีหลายแมปที่อัปเดตมาใหม่เยอะเหมือนกันเด้อแต่แบบ ทนไว้ก่อนเนาะ ทนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่น เอาแบบนั้นเลย ก็รอมันโหลดสักครู่นะคะ รอต่อไปนะทุกๆคน โอเคนะคะไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะในแมป นี่นะคะ อย่างแรกเลยเราจะเข้ากดไปดู quest ก่อนนะคะ เขาบอกว่าถ่ายรูปยืนยันบริเวณจอ LED ตรงรางแผนที่กระโดดนะคะ โอเคไป ภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ ต้องขึ้นไปอีกแล้ว คือก็ต้องขึ้นไปทุกวันเลยอะ <coughs> รอก่อน ขอเร่งความเร็วนะคะ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินเนาะ ไปค่ะ ไปต่อ โอเคนะคะ ไปต่อเลย ไปต่อ นะคะ ทุกๆคน ไปต่อเลยนะคะ รอไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมนี้มาก่อนนะละกัน เหมือนลิฟต์อะรอลิฟต์มาก่อน ขอเรียกลิฟต์ละกันเนาะ โอเคนะคะ มาถึงด่านนี้ที่ไรโทรศัพท์แทบค้างทุกทีเลย อันนี้คือยังไม่ได้ซื้อเป็นพวก iPad เนาะ เพราะว่าแบบยังไม่รู้อะแบบ ยังไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไมไง เพราะอายุก็ยังไม่ถึง 13เลยไง ก็เลยยังไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวให้อายุถึง 13 คนดีกว่า โอเคนะคะ ไปกันต่อเลย เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้เลยนะคะ ที่เราจะต้องถ่ายรูปนะคะทุกๆคน
ครับ
นี่นะคะ ก็กดถ่ายได้เลย
อะไร
อันนี้คือสลัมสเลอหน่อยนะคะ
มีกระ
เพราะว่าภาพแบบ
ราคาน้อย
นะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็กดรับ quest ได้เลยนะคะ ไป quest ต่อไปขึ้นไปชั้นบนสุด ขึ้นไปชั้นบนสุดอีกแล้วนะคะ เราก็จะต้องขึ้นไปแล้วค่ะ รอลิฟต์นะ โอเคนะคะ ลิฟต์มาแล้วขึ้นบนลิฟต์นะ แล้วก็ตรงนี้อีกแล้วนะคะ รอไอ้เจ้าวงกลมมา คือแบบเสียงไม่รู้เป็นอะไรอะแบบช่วงนี้ก็เกือบท้อแล้วเพราะคนดูหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณหมื่นวิว และหลายๆถูกใจนะคะสำหรับคลิปสอนสร้างแอคโดยใช้อีเมล 10 นาทีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่คิดเลยว่าคลิปนั้นจะเป็นคลิปที่นิยมมากๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 223 คนด้วยนะคะ 100ถึง300 อยู่นะทุกคนไปกันต่อ ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงแล้ว ก็ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกๆคน อันนี้คือมันไม่ใช่อะไรหรอก โอเคนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย